สบายดีพี่น้อง สบายดีเด้อพี่น้อง FC ทุกท่าน ขึ้นจากเกี่ยวข้าวพี่น้อง พักเบรกจักหน่อย แต่บ่ทันแล้วดอกพี่น้องเอ้ย มาเห็นเฮือน โอ้โห สภาพเฮือนฉัน บ่ให้แม่งครับ อันได้พี่น้อง ปวกกินเบิด บนบ้านถ้าแม่อยู่เนาะเรา อิหยัง
ปลูกยังมันบ่เฮือน โทษทางเขา
ปวกกินพี่น้อง บนบ้านนะกินเบิด ขึ้นอยู่บ่ได้เลยพี่น้อง มันสิหักเลย ปาโถ อยู่ข้างบนนะแม่
อยู่ สบายดีพี่น้อง
อยู่ข้างบนบ้านนะอยู่บ่ได้พี่น้อง มัน
อยู่บ่ได้พี่น้อง ว่าอย่ามันหักทับหัวบ่แม่น มันแม่น อย่ามันทับหัวขึ้น จนบ่กล้าขึ้นไปปัดได้
เมื่อกี้เฮาขึ้นไปอัน
ขึ้นไปเทื่อหนึ่ง ขึ้นไปปัดพี่น้อง
เมื่อกี้ขึ้นไป
เหยียบไปแล้วบวกลงรถจนขาซ้ำเน่าพี่น้องเอ้ย นี่นะ โอ้ย
ป่อง มันกินเบิดเลย ปวก บ้านไม้นะพี่น้อง ก็เป็นแบบนี้แหละ แล้วข้างบนบ้านสิให้พี่น้องเบิ่งว่าความมันกินหลายส่ำใด แม่งค่ำขึ้นมาเมื่อกี้นี่จนย้าน มาเห็นสภาพบ้านตัวเอง ถ้าแม่แล้วเราบ่ขึ้นมา เฮาขึ้นมาเมื่อกี้นี่มันกิน มันเหยียบตัวนี้พี่น้อง มันเนี่ย ขอโทษนำเด้อค่ะ จักสิเฮ็ดจั่งใดบาดเนี่ย โห มีแต่ปวก ฮะ เฮาเหยียบเมื่อกี้นี่ก็เฮาล้มขาลง แม่ เวลาเขาเจ้ามาอันผู้ เนี่ยพี่น้อง โอ้ มีแต่ปวก ถ้ามีวิธีการจัดปวกบอกพี่แน่พี่น้อง บอกก็คือสิบ่ทันแล้วมันกินเบิดบ้านน่ะ โอ้ ฝาผนังอะมันกินเบิดพี่น้องเอ้ย ได้ว่าปวกเนาะ ผักก็เลยอั่นเกี่ยวข้าวบ่ทันแล้ว แล้วแต่โตอันสุกยังโตบ่สุกพี่น้อง ทันคนก็บ่ทันแล้วดอก มาเห็นเฮือนก็จนเมื่อยลงม้อยๆ สิเฮ็ดบ้านใหม่ก็จักผู้ใด จักยามใดสิแล้วเนาะพี่น้อง เผื่อ 2-3 ปี 4 ปี พอได้อยู่ได้เซา เผื่อฮอด 4 ปีมันสิอยู่บ่ได้นี่ แม่พอ ถ้าแม่ว่าเราบ่ได้ขึ้นมาแล้วอยู่กับพิงคำ โอ้โห ฟ้ามันกินเบิดเลยเนาะ
กูขึ้นไปเลยจ้ะ เดี๋ยวไปหาเห็ดมันเริ่ม บัดฝนตกมามันสิพาใส่
มันสิพาไอ้บ่บ่แน่มันกินจนลุเบิดแถวนี้ ทั้งเทิงก็ลุเบิดพี่น้อง โหดจักเฮาสิเอาอีหยังมาใส่ บ่ทันก็ยังว่ายับยั้งไว้บ่ให้มันกินแบบ บ่ให้มันเบิดหั้นนะ ยังว่าเผื่อได้ม้างลงก็ยังเหลือไม้ที่ใช้ได้ บางอันก็มันก็ใช้ได้อยู่ แต่ข้างบนน่ะยังบ่ทันได้กินพี่น้อง บนไม้ยังบ่ทันได้กิน แต่มันก็เริ่มขึ้นฮอดเทิงแล้วพอ ขึ้นฮอดเทิงแล้ว พอมาเฮาก็บ่ทันได้เบิ่งพี่น้อง มาก็สะละวนเกี่ยวข้าว ได้ยินแต่ทำแมวปวกกินเบิดแล้วว่าซั่น เฮาก็บ่ทันได้เบิ่งเนาะ คุลงเหยื่อยๆพุ คุลงตารางแม่ ป้าโธ่แม่ผู้มันกินนี่นะป้าโธ่คือได้ สภาพเป็นแบบนี้เลยหรือ นี่ผู้ เข้าห้องคือหรือค้างอะคือบ่แม่ คือบ่นี่นะ มันสิบ่ฮักบ่
ย่านมันหักก็บอกกะ แป้งก็ลง
ป้าโธ่
ขึ้นไป
อยากเอาออกพี่น้องให้มัน
ไปเหยียบจังไรจังหนึ่ง มันเป็นลม
ลมให้อันตรายบ่ แห่งอยู่กับ บ่เบิดก็ยังไข้แน่แหมมันอันนั้น มันกินเบิดเลยเด้นี่ โอ้โหสภาพเยับเยินเลย กวดลงแล้วในหัวตู้แทนมัน ข้างเทิงนะวะที่เขากวาดลงมาทางบน
มันสิกินเจ้าน้ำมันสีขาวหมดตู้เสืออำเภอแรกนะพี่น้องเอ้ย มันก็คือ อ้าว จนบอกกล้าขึ้นไป ยังมันสิขับหัวมือได้แหละล่มล่มมากเลย
โอ้เจ้าหน้าพญามล่มซ้ำ
เจ้าสิพาลานบลีอยู่ใช้ปัญญามลม เดือนหนึ่งเดือนสอง อย่าอ่านได้
ขายลอตเตอรี่กับถือรางวัลที่หนึ่งเนาะพี่น้อง <laughs> ที่ได้มาเห็นใหม่ไว้ ทั้งนอกพากันปอกหน่อไม้เซลอยู่ แกงหน่อไม้วะ ถ้าแม่ก็ประคุณไปหาก็มา
บอกแล้วครับสิ
โอ้หมอมันนอก
บอกแล้วครับบอกแล้วครับ
หนาทุกตาบ่ สบายดีพี่น้อง หนาสบายดีล่ะ
จะหวานเด้อ
แจวานบ่
แก้ว
คือบ่เอาอันน่ะใส่
อันนะ
กุ้งอ่ะเด้
ไม่ใช่
มันมีกุ้งอันในๆน่ะหมอนไปกระปุก
อามาใส่อามานำบ่
กุ้งฝอย
อ๋อ
ไปกระปุกนะบอนไปเอากระปุกนะมาใส่
ซองปุ๊กนะวะ
แล้วก็พุ่งมาใช่
มาเห็นน้ำพริกปลาหวาน
ก็มาคำด้วยสิมดนะฮะก็บอกว่า
แม่น พี่เพิ่นว่าเอาไปใส่บักคุยบักข้ามแซ่บแท้แล้วอ่ะ
เขากันเนี้ย
สิมดล่ะ
ฮะ
มาคำด้วยสิมดล่ะ
ก็ขึ้นทำไมเหรอ
แม่มาทำ
กระตุกเก็บตัวเขาเอิ้นกินบ่เบิดแน่
บ่ได้ส่งแห้ง
อีล่ะ
ไปได้ยังไงล่ะ
ไปดีไป
ใส่หน่อไม้เพิ่นน่ะ
อันแค่แบะจน
ถือไว้
จะบ่ให้สากเอาไปเอามา
สีจะหลอกบ่
มีซองสูตรจนแตกเป้า
นะใช้เบิ่งหาเป้าแตกนะ
แต่ก็ยังสวยคือเก่าเนาะ
ต้องให้สากของมือแม่แวนพอมันมีซองสูตรเด้
ละหมากว่า
เออขอสากมื้อนี้ก็เปลี่ยนเอาไปเอามาสูตรอื่นจนใส่
อย่าเอาแก่แล้วได้ยาย
โอ้ยเขาบอกแก่
แก่นั่นน่ะ
สมมันก็อ่อน
ดอก
โอ้ยจะเต็มหม้อผมจักนี่
บ่เต็ม
ใส่เฮ็ดใส่เห็นกิโลได้เนาะ
กิโลก็บ่เศร้า
ย่างอยู่ในตู้
ไว้เขียว
แกงกระแสบตัว
เอากบมาใส่น้ำ ฮะ
นี่ฮะ
นี่
โคตรแซ่บ
คุใส่
คิดว่า
โอ้บ่แล้วคุใส่อันนี้
เป็นอะไรเออมัน
แล้ว
ใส่
พงบ่เออ
พี่เพิ่นว่าคุใส่มะขามแจ่วมะขาม
มาละคุใส่เป็นจะจำเข่าแท้นะ
มัน
แต่กี้กับข้าวก็แซ่บบ่ายข้าวยังเงื่งละบ่ายข้าว
บ่ โอ้ยเป็นจะจำข่าวแท้พอแล้วพอแล้วไว้ไปจำข่าว
เอาให้เราบ่เห็นเหรอ
ซีมึงด้วย
คือเป็นจะจำเขาคือบ่เห็น
เออว่าจะจำข่าวนี่
ใส่เบิ่งซิมดู
โอ้ยมันก็บายเข้ามันตะว่าคะแนนนี่น่ะ
ซีมึงด้วย
แต่เขาล้างสิแตกทำไม
แม่แบน โอ้ยบายเขาบายเขา
ซีมึงด้วย
กระปุกมาแบ่งกัน
ป้าแม่ผ่าพักเทียม
เทียมพอนะ
กุ้งเด้อนี่ปุกหนึ่งตั้งเท่าไรร้อย
กินกับข้าวกันแล้ว
เทียม
ช่วยหาป้าแม่เนี่ย
เอากะปิกุ้ง เข้มเข้มหมูแห้งเนาะมันก็พอดีนัวๆได้
มันก็อยู่ใจ
อืม
อันกุ้งนั่นนะมากินกับมันมะขามโอ้ยเสียดายของว่ะ
ลูกใช้ประมาณ
มันบ่เห็นนั่นตอนกุ้งหรอกนะ
อืมเสียงใหม่อ่ะ
คุงเอะ
ของเพิ่นบ่อันน่ะเนาะ เพิ่นไปค้นมันนะคู่ห้วยน่ะ
ใส่ทิ้งมาดิ
แล้ว
แกงซุ่ม
พูดท่าน่ะหมักขามอ่ะ
ไปปั้นเทือนต่อก่อน คุลงมาบ้างเนี่ย แมงข้ามมันนะพี่น้องเอาอันเสียมมาเทาะเทาะเอา เพราะว่าคุอุ่นวุ่นลงมาบ้างเนี่ย มันสิบ่ฮักบ่วะ โอ้โห โถกินคักกินแหน่เนาะ เมียนก่อนพี่น้องมันนี่ คุลงมาบ้านมัน ปวกยังมีอยู่เนาะ โตปวกเซย ลาเลยเด้อพี่น้องพบกันคลิปหน้า จะกระจัดปวกก่อนพี่น้องเลย